สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะผมก็กลับมากับ Warcraft สาม นะฮะ ในรูปแบบ map เอ่อ Bleach One Piece เก้าจุดศูนย์ นะฮะ ก็จากคราวที่แล้วผมเล่น แปดจุดศูนย์ ไปโดยการเล่นโบลี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวละครที่ผมโพสต์ไปในหน้าเอ่อ YouTube นะฮะว่าตัวที่เราจะได้เจอกันคือตัวนี้นะครับ
The night beckons.
คิดบูนะฮะ หรือว่าไอไอเด็กไอเด็กเปรตนะ <laughs> ครับผมเรียกว่าจอมมันบูในร่างเด็กนะฮะ
Greeting.
โอเค
All systems go.
เดี๋ยวเรารอฝั่งนู้นแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นตัวอะไรมานะครับผม ช่วงนี้เราก็ออกของไปพลางๆก่อน
The engine's running.
โอเคฮะ ฝั่งนู้นเป็นเอ่อมีฮอกกับเอ่อเอ่อคุมะนะครับผม เกือบจำชื่อแม่งไม่ได้แล้วไง
There's no time to rest.
นะครับ
Is there danger?
โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
Why have I been summoned?
ด้วยของทั้งหมดที่เรา
I must hunt soon.
พอที่จะหย่อมแย่มได้นะครับ โอเค skill หนึ่งนะฮะ อ่า เป็น เอ่อ Ki Blast นะครับผม อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ
Agree.
เป็นการปล่อยลูกพลังออกไปนะฮะ แน่นอนครับ
Agree.
skill ตัว V เป็น skill เอ่อ Blink นะครับผม หรือว่าเป็นการก้าวพริบตานั่นแหละนะ โอเค skill สองนะฮะ เป็น เอ่อ Mystic Ball Attack นะครับผม
Thought of that.
เอ่อ คือตัวจอมมันบูจะห่อตัวเองเป็นลูกบอลนะฮะและกลิ้งใส่ศัตรูทำให้เกิดอาการ stun ได้นะครับ ก็ตัวนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะ ก็นานอยู่นะครับผม ก็น่าจะ สี่ห้า ปีได้แล้วนะฮะ เพราะว่าตัวจอมมันบูเด็กนี่ก็ถือว่า
That was my plan.
เป็นตัวที่แม่งทำให้ปวดหัวใช้ได้เลยนะครับผม การปล่อยพลังหนึ่งครั้งของเขาเนี่ยทำให้ความชิบหายวายป่วงนี่ถือว่าสุดๆเหมือนกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอแหมไม่ทัน
I hunger.
กะจะรอหลอยตายเหี่ยวซะหน่อยนะฮะ
You thought of that?
ข้างบนคุมะนะครับ
Very well.
เดี๋ยวเรารอหลอยฮะ ไอเด็กเหี้ยรอหลอย
You thought of that?
อืม กิง กิงใส่ ช่วงแรกเราอาจจะ ช่วงแรกเราอาจจะเสียเปรียบคูม้าหน่อยนะ แต่ว่า
Night beckons.
ต้องเข้าใจนะว่าช่วงแรกเนี่ยสายอินมันโหดนะฮะ
Agreed.
เราต้องอาศัยอย่างนี้ เอานะฮะ
That was my plan.
อาศัย อาศัยหลอยมันเอา
Agreed.
ถ้าเราหลอยเลือดมันเหลือน้อย เราก็ทำการจัดการมันซะ
That was my plan.
นะฮะ เพราะช่วงแรกๆต้องเข้าใจนะว่าสายอินเนี่ยมันเป็นสายที่แบบจู่โจม จู่โจมเก่งนะฮะ แล้วก็ skill มันโหดใช้ได้นะ
What
skill นี้ฮะ skill สามเป็น skill regeneration นะครับผม จะจะมันบูจะทำการรีรีเลือดตัวเองนะฮะในกรณี ที่
I must hunt soon.
โจมตีใกล้ตายหรือยังไงก็ตามนะผมแต่ถ้าเรากด skill ตัว V ไปเนี่ย
Greetings.
เลือด stamina ทุกอย่างจะกลับมาโอเคหมดนะครับผมก็คือเหมือนแบบ ได้ rune นะฮะแต่ว่ามันเป็น skill ติดตัวเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ
Very well.
อืม ยิงใส่
That was my plan.
จะไปไหน จะไปไหน อืม
What mortal?
โอ้โหกดไม่ทันนะผู้ชมฮะ
The night
มันคือมันต้องใช้เอ่อ skill หลอดเลือดด้วยนะทำให้แบบว่า
That. Die.
ไอ้นั่นนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะดูฮะสังเกตนะ ให้คุมาตีเรา ปึ๊บเห็นไหมฮะ เมื่อกี้คุมาตีเราเกือบตายแล้ว
Double kill!
เรียบร้อย double kill ฮะ เมื่อกี้คุมาใช้ท่าไอ้ฝ่ามือตบแปะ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 นะครับผม
Agreed. That was my plan.
ผมเกือบผมเกือบม่องแล้วนะแต่ว่า
Agreed.
เห็นได้ชัดนะว่าทันทีที่เจามันบูทำการยืดตัวนะฮะเลือดกลับมานาทั้งหมดจะกลับเข้ามาเป็นแบบ status ปกตินะครับผม ต้องบอกว่าแม่ง เป็น skill ที่แม่งแบบ
Very well. Agreed.
ถ้ามันกดได้กด
Very well.
กดใช้ได้ก่อนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่แบบว่า <laughs> คนใช้ skill ถ้าเป็นคนด้วยกันก็อาจจะหัวเสียได้นะฮะ
I hunger.
แต่ข้อเสียมันมีนะผมเพราะว่า
Agreed.
เอ่อเวลา cooldown มันเนี่ยก็เกือบจะชั่วโมงนาทีกว่าๆได้นะครับ
That was my plan. Agreed.
อืมเยอะ กันจังวะ
That was my plan.
จอมันบูเด็กนี่ก็ถือว่ามันเป็นตัวร้ายในตัวใน Final Boss นะฮะในเรื่อง Dragon Ball Z นะครับผมและหลังจากที่มันตายไปแล้วก็ เราก็ไม่ได้เห็นมันอีกเลยนะฮะอาจจะเห็นเป็นแบบเอ่อร่างกลับชาติมาเกิดนู่นนี่นั่นนะผมแต่ก็
Agreed.
ไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัวของมันเลยนะฮะ โอเคผมเจอกับมีฮอกนะครับ
Agreed.
กดกดไม่ได้นะผู้ชมฮะ ดูเหมือน skill มันจะ แม่งเอ้ย mana น่าจะหมดในช่วงที่เราจะกด skill สามหรือเปล่านะฮะ
I must hunt soon. You thought of that?
เมื่อกี้ดูไม่ทันเหมือนกัน มามีฮอก ไม่ได้ยอมไม่ได้โดนมึงฆ่านี่ยอมไม่ได้สุดขาดนะฮะ เอาดิเอาดิ ไม่ฆ่าแม่งเหมือนมันรู้ว่าเรา จะเก็บ skill ไว้กักกับมันนะครับ
That was my plan. Die.
โอเค
Very well.
เอ่ออ้าวแม่งโดนคีปตีตายเฉย
Agree.
เราจะไปเล่นงานคุมะแล้วกันนะฮะ
Agree.
อยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวกิ้งเข้าไปครับ ปึ้ม อะไร จะมาตรงมาตีฮะ กด skill รีอัดหน้าไปทิ้ง โอเค เรามาต่อเรื่องจอมมันบูดีกว่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าไอ้จอมมันบูเด็กร่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ปวดประสาทได้เหมือนกันนะฮะตอนที่ ดูในการ์ตูนนะ หรือไม่ก็ถ้าถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นไอ้ ดราก้อนบอลสปาร์คิงนีโอ ในในในเพย์สองนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกผมจะขึ้นหน้าปกเกมให้ดูแล้วกันนะฮะ เกมนั้นอ่ะจะเป็นเกมแนวแบบเอ่อการต่อสู้มุมมองแบบบุคคลที่สามนะครับผมคือ จะเป็นการต่อสู้แบบผ่านผ่านตัวแบบ คล้ายๆกับเอ่อ Resident Evil สี่ นะครับแต่ว่า มันจะเป็นการต่อสู้ที่แบบรู้สึกว่าเกมนั้นจะ เป็นการต่อสู้ที่ดูแบบมันๆดูเรียวๆนะครับผมมันจะไม่ไกลไม่ใช่การต่อสู้แบบ สอง ดี นะ นะฮะผมเคยเล่นภาคนั้นอะแล้วผมรู้สึกว่าเออแบบภาคนี้ตอนแรกๆผมก็ไปเล่นผมก็ไม่มันว่ะ ทำไมทำไมเพื่อนมันถึงแนะนำให้ลองเล่นดูวะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็ ไม่เอาเว้ย เล่นได้ประมาณสักตาสองตาก็แบบไม่เอากลับไปเล่นภาคเดิมที่มันเป็นแบบ สู้แบบ หันข้างให้หน้าจออย่างงี้ดีกว่านะครับแต่พอเวลาเพื่อนบอกว่าเอ้ยลองกลับไปเล่นอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย เออผมก็รู้สึกว่าเออมันโอเคว่ะ
What is it now?
มันโอเคขึ้นนะอะไรขึ้นนะแล้วแบบว่า เด็กแว้น
That was my
อยากจะ ขึงลวดจริงๆนะ ก็แบบว่าเออก็ไปลองเล่นดูเออมันก็โอเคเว้ยมันก็ไม่ได้ทุเรศอะไรมากนะครับเลยลองปรับปรับความเข้าใจดูแล้วก็ลองเล่นดู
That was my plan.
โอเค skill สี่นะฮะเป็นชื่อ skill S Assault Lens นะครับผมโอเคดูครับ บุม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  เรียบร้อยแล้วฮะ เป็นท่ายิงเอ่อหาดาวตกนะครับของจอมมันบูนะครับผมซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นท่าจอมมันบูในร่างวัยโตแล้วนะครับผม ที่จะใช้กันนะครับ กด skill สามไม่ทันท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยโอเคฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวไว้เจอตอนผมมี skill ulti แล้วนะฮะ โอเคฮะผมก็เล่นมันจนได้ skill ulti แล้วนะผมก็มาดูสกอร์กันสักหน่อยนะฮะ นั่นแหละฮะ เนื่องจากว่าไม่น่าเปรี้ยวนะฮะไปเอาฮีโร่มาสองตัวนะครับผม เลยทำให้การต่อสู้ดูยากลำบากอย่างที่เห็นนะครับผม โอเค skill ulti ผมใช้ไปแป๊บหนึ่งนะฮะเป็นเอ่อ Planet Planet Blast ไอ้ Planet เอ่อน่าจะอ่านว่า Blast หรือเปล่า อันบลัสหรือวูดสักอย่างนะครับผมอ่านออกผิดเสียงไงขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ
You thought of that? Great.
เดี๋ยวรอ ulti มาแล้วเดี๋ยวผมสาธิต skill ให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะว่า
What is it now?
skill แม่งชาร์จนานชิบหายเลยนะฮะ โอเคช่วงนี้ผมก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะฮะ รอให้มันเอ่อ พอมีพอกินก่อนนะเพราะว่าเราตัวคนเดียวด้วยพอโดนมันลุมปั๊บเนี่ยความชิบหายเริ่มขึ้นทันทีเลยนะฮะ โอเคเราจะ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ในช่วงที่เราตีเนี่ยเราก็ รอหลอยตอนที่คุมะเหลือเลือดน้อยๆนะฮะเพราะว่า
Thought of that?
ถ้าโดนลุมเนี่ย เราสู้เราสู้ไม่ได้แน่ๆนะครับ
What is it now? Agree. Very well. That was my plan. You thought of that?
โอเคครับลบลบ ลบปุ๊บแล้วก็กดรีแวบ
I hunger.
โอเคเดี๋ยวผมสาธิต ulti เลยแล้วกันนะฮะดูนะครับ Planet Blast นะครับผม เป็นเอ่อเป็นท่าที่ใช้ตอนที่โกคูกับเออเบจิต้ากำลังจะหนีออกมาจากดาวจากโลกนะครับผมแล้วก็หนีโดยท่านไคโอชินช่วยไว้นะ เป็นการเหมือนกับ การปล่อยบอลเกงกินั่นแหละฮะ เป็นการปล่อยบอลเกงกิคล้ายๆเวอร์ชั่นคนชั่วนะครับผม
I must hunt soon.
แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบตัวคนเดียวของจอม มารบูนะ
You thought of that?
ผมแม่งไปปล่อยให้มัน
Agreed. That was my plan. Very well.
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
Agreed. Death rages.
ไอ้หนี ไปไหนแล้ว
You thought of that?
โอเค
Agreed. Very well.
โอ้โหต้องบอกว่าเต็มเกินฮะแม่งโดนมีฮอกไล่อีกมีฮอกแม่งเลเวลโอ้โห
That was my plan.
เลเวลเยอะกว่าเราต้องสองเวลนะฮะ
You thought of that?
มาเข้ามาไม่จริงเข้ามา
Agreed. That was my plan.
มันรู้ฮะ ว่าเราจะล่อให้มันเข้ามาในฐานนะฮะ
You thought of that? Very well.
ชิบหายดูเอลอีก จะไหวหรือเปล่าโอ้โหแล้วเจอมีฮอกด้วย ไม่ไหวฮะถ้าจะแย่นะครับ เดี๋ยวใช้ skill นะโว้ยลบโอ้โหไม่ไหวครับ ดู skill ulti จับแยกล่างเข้าไป
What, mortal?
โอเค
Agreed.
เราไปลุยกันต่อนะ ฮะ
You thought of that?
แพ้ก็ช่างมันนะผมเพราะว่า
Agreed.
เรากด double damage โอ้โหเรียบร้อยโดนมันตี ตีลงพื้นที่เดียวหายทั้งแผนที่นะครับ
That was my plan.
เจ้ามันบูเนี่ย ผมลืมไปนะว่ามันเป็นสาย AGI ด้วยนะมันไม่ใช่สาย strength ด้วยนะฮะมันเลย มีความเปราะบางในตัวสูงนะฮะ
Very well.
ถึงแม้ว่าเกาะมันจะเยอะก็ตามนะผมแต่ว่า พลัง damage ไอพลังเลือดหลอดเลือดพลังชีวิตมันเนี่ยมันถือว่าน้อยน้อยมากเลยนะครับผม
Agree.
เลยต้องพยายามแบบว่าต้องหา partner หาคู่หูมาหน่อยนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
That was my plan.
เราจะเป็นฝ่ายที่มองเท่งซะซะก่อนนะฮะ
Very well. I hunger.
สาธิต ulti ทีฮะ นะซัน ulti ก็ถือว่าสวยงามนะ ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือมันชาร์จนานมากครับผม บึ้ม
What?
ชิบหายหมดฮะยกเว้นมัน มันแม่งตีแทบไม่เข้าเลยนะครับผม
Death brings. That was my plan.
อืมมา มา เออ เอ๊ะโอ้โหเมื่อกี้กด skill สามทันท่านผู้ชมครับโอ้โหเรียบร้อย คือถ้าเมื่อกี้เราไม่โดนมีฮอกมาแจมนี่เราน่าจะสู้ได้นะ
Greeting.
กลับกลายเป็นว่าเราสู้ไม่ได้ซะงั้นนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเอ่อจอมันบูเด็กนะฮะก็ถือว่า skill มันก็ โอเคนะในรูปในมุมใน ในมุมมองของผมนะฮะแต่ว่าถ้าคนอื่นเอาไปเล่นนี่ก็อาจจะ เอ่อมีการออกของที่ดีขึ้นอะไรมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะผมคือผมประมาทไปหน่อยด้วยนะครับเพราะว่า ดันไปเลือกเป็นผู้เล่นแบบสองคนขึ้นมาแล้วทำให้แบบว่า เอ่อ การกรณีการโดนลุมทึงเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมเพราะว่าผมตัวคนเดียวด้วยนะฮะเลยเลยไม่ได้ดูว่า ปกติผมจะเลือกเป็นตัวคนเดียวไงแล้วเอามาสู้เหมือนกับเอ่อตอนที่เล่นโบลี่นะฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่า พลาดนะพลาดอย่างใหญ่หลวงเลย ถ้าเทียบกับโบลี่นี่ผมว่าโบลี่น่าจะเอาชนะได้ง่ายนะเพราะโบลี่มันเป็นสายสายถึกอยู่แล้วด้วยนะฮะสายถึกสายเลือดเยอะโจมตีแรงอยู่แล้วด้วย แต่จอมมันบูเนี่ยมันเป็นสายที่แบบรวดเร็วนะฮะแล้วก็โจมตีแรงแต่ว่าพลังชีวิตมันไม่ค่อยเยอะเท่าเท่าไหร่นะครับผม โอเคก็จบกันไปนะครับผมสำหรับจอมมันบูนะฮะก็ หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมแชร์ไลค์ subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ช่วงนี้ผมก็ยังติดงานอยู่นะถึงแม้ว่าจะ คลายล็อกแล้วก็ตามแต่นะครับผมแต่ว่าก็ยัง มีงานมีอะไรต่างๆให้ต้องรับผิดชอบอยู่นะฮะ
Agreed.
ก็ มีอะไรสอบถามหรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกก็พิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม หรือไม่ก็ รอเอ่อเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าผมจะเอาตัวอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมนะฮะ
Very well.
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวก่อนไปผมขออัด ulti สักที
That.
นะฮะ ดู ulti สวยๆครับ เนี่ยข้อเสียของมันคือเนี่ยเวลามันชาร์จพลังเนี่ยมันชาร์จนานนะฮะแล้วก็ศัตรูมันอาจจะวิ่งมาหลอยเรา แล้วกูยิงไปไหนกูวะเนี่ย โอเคฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไม่น่าเลยกู